สำหรับใครนะคะที่เป็นบ้าน2ชั้นแล้วกำลังหาไอเดียในการต่อเติมโครงหลังคาหน้าบ้านอยู่นะคะ เอาบ้านหลังนี้ไปเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะนู่นทุกคนเห็นไหมคะว่าเป็นบ้าน2ชั้นอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นทรงปัญญาเนาะทีนี้เราจะเลือกการต่อเติมยังไงให้เหมาะกับบ้านดีล่ะนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยพื้นที่ใช้สอยนะเยอะมากเลยค่ะ บ้านหลังนี้หันหน้าอยู่ทางทิศตะวันออกนะคะ ตอนเช้าเนี่ยก็ร้อน กลางวันเนี่ยก็ร้อนค่ะ การต่อเติมโครงหลังคาเนี่ยช่วยได้เยอะมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ เรามีการถมสูงจากตัวถนนเนี่ยประมาณสัก 30 เซนได้ไหมประมาณสัก 30 เซนนะคะ จะทำให้ช่วงของหลังคาเราเนี่ยสูงโปร่งแล้วก็โดดเด่น กว่ารอบบ้านเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยอิงทำเสาตัวนี้ให้ได้อยู่ประมาณ 3 เมตรนะคะ แต่พอเราเนี่ยมีการถมดินสูงจากถนนขึ้นมาเนี่ยก็เลยทำให้เรานะคะจะดูสูงแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องมองแน่นอนค่ะ สำหรับวัสดุที่เลือกใช้นะคะ บ้านหลังนี้เลือกเป็นหลังคาเมทัลชีทบุ pu foam นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยซับความร้อนได้ดีนะคะ เข้าใจเลยว่าพออิงมาวันแรกเนี่ยบ้านหลังนี้หันทางทิศตะวันออกเนาะก็จะมีแดดร้อนมีอากาศร้อนตลอดเวลายิ่งเป็นประเทศไทยด้วยเนาะเราจะทำยังไงดีล่ะ เราก็ต้องหาตัวช่วยนะคะ ในการที่จะทำให้บ้านเราเย็นขึ้นนั่นก็คือ วัสดุที่สามารถกันความร้อนได้นั่นคือ pu foam นั่นเองค่ะ เลือกต่อเติมทั้งหมดเลยนะคะ จุดเด่นบ้านหลังนี้มีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเสาระแนงแต่งนะคะ หลังคา pu foam นะคะ แล้วก็มีรางน้ำในตัวด้วยด้านบนนะคะ มีการต่อท่อน้ำลงด้วย ซึ่งท่อน้ำลงตัวนี้นะคะ ใช้วัสดุที่ดีมากๆนั่นคือของยี่ห้อ SCG ค่ะ ใครที่มีความรู้ทางด้านนี้จะรู้เลยว่าท่อน้ำ SCG เนี่ยราคาไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราลงทุนค่ะ เพื่อที่ว่าจะให้เขาสวยรับกับตัวบ้านแบบนี้เลยหนึ่งจุดสำคัญนะคะ นั่นก็คือไฟเลยค่ะ ทุกคนเนี่ยอิงก็เปิดไฟให้แล้วนะคะ ไฟบ้านหลังนี้ติดทั้งหมด 8 ดวงด้วยกันนะคะ เพื่อที่ว่ากลางคืนก็ใช้สอยประโยชน์ได้อย่างดีเลยนะคะ จะปาร์ตี้จะสังสรรค์จะกินหมูกระทะหรือว่าจะแต่งบ้านนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับงานไฟตัวนี้ก็เลือกเป็นดาวไลท์สีดำนะคะ แสงสี warm ค่ะ สวยโดดเด่น รับรองว่าใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยเตะตาแน่นอนเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ตั้งใจทำมากๆเลย คนนี้นะคะเป็นเจ้าของบ้านค่ะ ที่อยู่กับเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อิงส่งงานแล้วคุณพ่อมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ถูกใจมากครับ สวยมากด้วย เพิ่งเห็นหลังแรกนี่แหละครับในอำเภอแคนดงครับ
โอ้โห
เออ
ขนลุกเลยขนลุกเลย
ชอบ เออชอบใจมากครับ
ชอบใจมาก
เลือกกว่าจะได้หลังคาตัวนี้
ใช้เวลาตัดสินใจอยู่กี่ปีคะ
เลือก 3 ปีครับ
โอ้โห
ถึงมาเจอช่างฝีมือดี
จ้า
และทำสวยด้วย
ถูกใจ
ถูกใจมาก
ค่ะไหนอยากมีอะไรฝากบอกพวกพี่ๆที่ดูอยู่บ้าง
ถ้าใครชอบหลังคาแบบสวยๆแบบนี้ติดต่อกับ ช่างเลยครับ สว่างแดนดินครับ
สุดยอด
เตือนใจการช่างครับ
สุดยอดเลย
เออเตือนใจการช่างทำสวยมากครับ
ทำสวยมากขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เออถูกใจมากครับ ครับ
<laughs>